คลิกที่นี่เพื่อกด s ั b สไค i b ด้ะครับ มี่มี่ทีน,นี่มาหนีเร็ว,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 วอ้ารู้ไหมต้องทายังไงหากเกิดแผ่นดินไหวรู้คะ่ะแผ่นดินไหวสั่นไหวสั่นไหวแผ่นดินไหวแผ่นดินไหวไม่ปลอดภัยสั่นไหวสั่นไหวไม่ปลอดภัยไม่ปลอดภัยใ,ใจเย็นๆหาที่กําบังหนัก ช้มือหาที่ยึดให้มันทำแบบนี้จึงจะปลอดภัยจะปลอดภัยแผ่นดินไหวสั่นไหวสั่นไหวแผ่นดินไหวแผ่นดินไหวไม่ปลอดภยัยสั่นไหวสั่นไหวไม่ปลอดภยัยไม่ปลอดภยัยได้เย็นเย็นระวังหน้าต่างและชันวางกับอยู่ในที่ปลอดภยัยทำแบบนี้จึงจะปลอดภัยจะปลอดภัย ไวสั้นไว้สั้นไว้แผ่นดินไวแผ่นดินไหวไม่ปลอดภัยสั้นไว้สันไว้ไม่ปลอดภัยไม่ปลอดภัยใจเย็นเรอจนกว่ามันจะหยุดสั่นและอย่าใช้ลิดเป็นอันขาดทำแบบนี้จะปลอดภัยจะปลอดภัยแผ่นดินไววสั้นไว้สันไว้แผ่นดินไวแผ่นดินไหวไม่ปลอดภัยสันไว้สันไว้ไม่ปลอดภัยไม่ปลอดภัย ไม่เป็นไรนะา <c oughs> คุณคุณช้างนักดับเพลิงครับ <c oughs> ด้วยความยินดี <c oughs> วันนี้เธอทำได้ดีมากเลยเมื่อเกิดแผนดินไหวเราต้องป้องกันตัวเองก่อนถูกต้อง เชิญเล่นเด็ดขาดนะ mm hmm. ไปที่เชิญดังขึ้นให้สัญญาณฉันญจะรีบไปตรวจ คุณดีขึ้นแล้วพักพันธ์เถอะนะฮ่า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 ฉันเหนื่อยจังเลยอ่ะ,อะใกล้เสร็จแล้วแม็กซ์ฉันจะออกไปสักพักหนึ่งอาจม,มีพัสดุมาส่ง อยู่รับด้วยนะห้องห้องตำรวจแจ้งว่าพบระเบิดในพัสดุวันนี้ระเบิดในพัสดุเหรอที่เราเห็นนี้คือการแยกชิ้นส่วนเพื่อกู้ระเบิดค่ะ โชคยังดีที่เจ้านนายไม่อยู่พัสดุมาส่งครับพัสดุนั่นแน่เลยหยุดนะหยุดก่อนหยุดนะดนดนะจับผีเสื้อตอนเช้าตรู่เนี่ยนะฉันยังง่วงอยู่เลย มีีออะะไรยู่ในนนน้กันนะเราจะรายงานเหตุการณ์คูระเบิดในพัสดุอย่างต่อเนื่องค่ะระเบิดยังเหรอโอ้ระเบิดต้องเอาไปทิ้งแล้วนี่ อออ้้โยไปเลยเอ้อเอ้ออะไรเนี่ยนี่มันพลาสติคุณแม็กซ์เอาไปให้เขาดีกว่าึคุณแม็กซ์ครับดีครับ นี่พัสดุจ่าที่อยู่คุณอ้ไม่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 ไว้นี่นะขอตัวครับเฮอเออต้องออกไปทิ้งแล้วอะฮอฮะอืเออยากลับมาอีกนะฮอโอ้ยแก้ปัญหาเรียบร้อยลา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  ลอะไรกันน่ะฮหปหลางั้นเหรอเฮ้อเฮ้อลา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 เฮ้ออ้าวดีครับคุณแม็กซ์นายอีกแล้วเหรอเมื่อกี้คุณดูกลัวมากเกิดอะไรขึ้นฮ้อไม่ใช่ธุรกของนายงั้น มาจาับทีเสื้อกันครับไม่ฉันไม่เอาด้วยหรอกแล้วจะมาป่วนฉันอีกเฮ้อฮป่วนเขาเหรอร <c oughs> ูดอฟทำอะไรอยู่นะ <c oughs> กีกี้มาได้จังหวะพอดีเลยฉันว่ามีปลาตัวใหญ่อยู่ในน้ำอ่ะขอยืมตะคายหน่อยนะ <c oughs> เอ,อตาคายจับไม่ถึงกีกี้พอมีแผนอื่นไหม จะปล้าเหรอขอคิดก่อนรู้แล้วว้าวเบ็ดตกปลาเฮ้ยว้มีปลาอยู่จริงๆเหรอแน่นอนฉันเห็นฟองอากาศลอยขึ้นอะติดเบ็ดแล้วอ่ห้ช่วยดึงหน่อเอได้เลยดึ ราด้วยโอ้ยโอ้โออะไรอีกเนี่ย้ระเบิดกลับมาอีกแล้วโอ้ยจะจะออาไปที่ไกลไกลเลยโอ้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 โอ้ระเบิด ออมีกระบองเพชรเต็ไมไปหมดเลยช่วยด้วยช่วยด้วยฮะฉันได้ยินเสียงคุณแม็กซ์เร็วเข้าไปดูกันเหลืออีกแค่สามนาทีอทำยังไงดีทำยังไงดีเนี่ยทำไงดีะอยากให้ช่วยไหมไม่เลยสักนิดเออแต่คุณร้องขอให้ช่วย งั้นช่างเถอะกิ๊กไปกันเถอะอืมอืฮ้ยเหลือแค่สองนาทีเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยพาฉันออกไปทีสิคุณติดอยู่ในนั้นนี่ไว้ผมช่วยเองกิกกช่วยเร่งมือหน่อยนะลูกโป่งจะพังกลับมาดูดาช่วยฉันด้วย ยนเชือกไปให้คุณแม่เน่ครับออกไปได้สักทีคุณแม่โชคดีนะใครมาส่งเสียงเออ่ะแล้วทำไมกล่องนี้มาขวางทางชัดโอ วอาวว้าวว้าวว้้าวว้าวว้ช่้าวว้าว้าอว้าวน้าว้าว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 น้าอว้าวว้้า้าวว้าว้ววาวว้าอาอวมาวว้้ เด็กๆมาทำน้ำแข็งสาหลากสีกันเ,เราจะใช้ผลไม้และผักกันนะ

นะฉันว่าแบบนี้สิเท er> ่รู้ไหมคุณแม็กยังโกรธเราอยู่เอาของขวัญไปขอโทษเขากันเถอะก็ถ้าดีนะแต่ของขวัญอะไรอ่ะเออเออฉันนึกออกแล้วคฮ่หลงเหรอใช่สัที่ไหนล่ะดูให้ดีเฮ้ไปเลยโออปนี่นะ อเดี๋ยวคุณแม็กยังโมโหอยู่โอ้โอถูกของหน่อยมีใครกำลังมาไปซ้อนแล้วจะทำไงต่อดีอ่ะ ฉันนึกออกแล้วว้ฮู๊ฮะคุณแม็กซ์อยู่ในบ้านนะเขาจะรู้ได้ไงว่ามีของวันในนานนอะฉันรู้แล้วเออมาส่งพัสดุอีกแล้วเหรออโอ้ฮึแค่นี้นะ เยพอมาซะสวยเชียวข้างในมีอะไรนะเอยอ้อยอ้อ้อดูสิเขาคงถูกใจมันมากเลยฉันว่าไม่น่าใช่นะใช่เขาชอบมัน เดี๋ยวไปจับเพิ่มดีกว่าเฮ้ยใครส่งมันมานะถ้านจะไม่ยกโทษให้เด็ดขาดเลยโอ๊ยอเรียบร้อยโอก็เดี๋ยวฉันก็อยากให้ของขวัญเขาด้วยอะนี่ฮะ แต่นั่นเป็นเครื่องประดับโปรดของนายถ้าเราอยากจะขอโทษก็ควรให้สิ่งที่ดีที่สุดกับเขาสิคราวนี้ฉันเป่าเองอไอสัซนเร็วเข้ามีของมาส่งอีกแล้วเหรอคราวนี้ไม่พลาดแนะ่ <laughs> Ah, ha mm. huh. <laughs> ทำไมเค่เอาพวกปูใส่กลองล่ะอ๋อมันอาจเป็นบ้านใหม่ปูก็ได้ฮ้โอ้โหโอ้โหโอ้ฮ่าคราวนี้ฉันเตรียมตัวมาดีเฮ้ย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  อ๋อม oh, hmm ่เ oh, ล oh, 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 ็กเหรอเฮ้ยอ๋อดึงไปออกโอ้โหโอ้โหโอ้ยอ๋อโอ้โดูสิบอกแล้วไงเขาต้องชอบ โอ้ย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 มอยมันอาจเป็นเพราะเครื่องประดับของฉันเฮ้ยเฮ้อ้ยเฮ้โอ้โอ้อาเขาชอบปูฉันหรอเปล่าเขาชอบเครื่องประดับของฉันต่างหอเพราะปูฉันเหรอม้อยเพราะเครื่องประดับของฉันเฮ้ยฝีมือพวกนายนี่เองหน่อยโอ้ เฮ้คราวน no hm ี้ฉันจะสอนบทเรียนให้เองนี่สวัสดีฉันมีน้ำผลไม้อร่อยๆให้พวกนายมาทางนี้สิโอ้น้ำผลไม้เหรอทำไมเดี๋ยวนี้เลยเดี๋ยวก่อนอ๋ะ ฉันกลับมาแล้วอ่น้ำผลไม้นี่ให้ฉันเหรออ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 อ้ยทำอะไรของแกเนี่ย